อยากเล่นอะไรกับไอ้ไม่ต้องเลย เป็นไรพี่บิ๊กฮะพี่บิ๊กเป็นไรเป็นไรเป็นไรเอ้ยเป็นไรอ่ะอยากเล่นอะไรกับไอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยากเล่นอะไรกับพ่อเนี่ยฮะอยากเล่นอะไร เล่นแต่เช้าเลยเหรอเล่นแต่เช้าเลยเหรอเล่นเล่นเล่น เล่นแต่เช้าเลยเหรอจะเล่นแต่เช้าเลยโอ้ยตาลายกับไอ้เจ้านี้มา ฮะ ตาลายจริงๆเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอา เฮ้ย เจะเล่นกับพ่อเลยเหรอเล่นเหรอเล่นเหรอเล่นเหรอมาเลยมาเลยมาเลยเล่นเล่นเลย มาเลย เล่นเลยมาเล่นกับพ่อเลยมาดิมาดิ มาดิมาเล่นดิมาเล่นดิ เล่นดิ เล่นดิ เล่นดิมามามาเล่นกับพ่อ มาดิมาดิ มาดิ จะเล่นเลยเหรอ มาดิมาดิเล่นแต่เช้าเลยเหรอ
ตัวนี้มันชื่อหยังคะน่ะ
ชื่อพี่บิ๊กแบงค์ครับบอกติลูก
ไอโบเบ้เด้อสะ
โบเบ้กลับไปอยู่กับยายที่บ้านแล้ว
โบเบ้เป็นเด็ก
อืม